สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลังจะไปกางเต็นท์กันที่สวนผึ้งนะคะ นี่อันนี้คือทางที่จะไปแคมป์ที่สองของเราที่ราชบุรีนะจ๊ะ
สวัสดีอ้อนจังเลยนะ อุ้ย สวัสดีนะครับ
โอ้โหกัดกัด
อุ้ยน่ากลัวจังเลย
ดุจัง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KawinnaGo
วินาโก้ go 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 go
ตอนนี้นะคะเราอยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ เรากำลังจะไปกางเต็นท์กันที่สวนผึ้งนะคะ
ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้าสู่ทางลูกรังนะ ขับลูกรังไปอีกหนึ่งกิโลครับค่อยๆขับนะ
นี่อันนี้คือทางที่จะไปแคมป์ที่สองของเราที่ราชบุรีนะจ๊ะ ชื่ออะไรนะ ชื่อแคมป์อะไรนะ
ไร่ม่อนฟ้า
ไร่ม่อนฟ้า ก็คือเท่าที่ดูรีวิวมานั้น
ไม่มีรีวิวให้ดู
<laughs> รีวิวก็คือน้อยมากแต่ว่าค่ากางเต็นท์หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะว่ามันก็เลยเลือกมาให้
ไม่มีรีวิว
นี่นะจ๊ะเส้นทางจ้า ก็คือจะเป็นยังไงลุ้น อีกหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรไร่ม่อนฟ้า ชันนะเนี่ย อันนี้ก็คือที่แบบที่อะไรนะที่ลุงกับป้าต้อนรับใช่ไหม โอ้
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับไร่ม่อนฟ้าเดี๋ยวเดินไปหาจุดกลางกัน เฮ้ยมีร่มอยู่มันจะมองไม่เห็นวิวดินี่โอ้โหวิวสวยนะนี่เป็นวิวภูเขา ทางป้ายไร่ม่อนฟ้านะครับ
ตรงนี้ก็จะไม่มีร่มเลยอะแต่ว่าตรงเนี้ยกว้างขวางไง
เดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ตรงที่มันไม่มีต้นไม้ตรงนี้แต่อันนี้จะเห็นหลังคาจะลองไปดูฝั่งโน้นก่อนก็ได้สุดแล้วนะครับชั้นบนสุดเนาะ จะมีทิวต้นสนนะครับแล้วก็บรรยากาศข้างบนมีเปลอ่าเปลให้นั่งด้วยข้างบนน่าจะสวยกว่าเพราะวิวสูงแต่ว่ากางไม่ได้จะขึ้นมาถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะสุดแล้วนะครับมีกระท่อมให้เช่าด้วยนะครับสามหลัง เราเลือกเป็นตรงนี้นะครับ มาทางขวานิดหนึ่งนะครับตรงข้างต้นไม้เหมือนข้างชั้นสามจะมีต้นไม้ต้นไม้เดียวนะนี่วิวข้างหน้า ได้อยู่นะครับงั้นเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันเลยนะฮะ ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับพอดีว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้เพราะว่าแดดร้อนนะครับเลยต้องรีบกางนะอันนี้เต็นท์ของเรานี่ข้างๆเลยธงทับก็กางเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าไม่กางนี่ร้อนร้อนมากลมพัดลมเก้าอี้พร้อมถังน้ำแข็งเย็นชื่นใจที่สำคัญนี่วิวภูเขาแล้วก็ต้นสนนะครับเหมือนอยู่เขาค้อยังไงอย่างนั้นแน่แล้วก็มีนี่มีน้องหมาด้วยนะอันนี้ก็คอยมาเป็นเพื่อนนะครับจริงๆบรรยากาศก็ดีนะครับแต่ว่ากลางวันอาจจะร้อนไปนิดนึง
เธอมันไม่ตึงเลยอะ
ก่อนนะ tarp ไม่ตึงเดี๋ยวจะปรับ ปรับ tarp นิดนึง อืมได้ยัง โอเคเรียบร้อยมีพร้อม เงียบครับไม่มีใครเลยเนาะอ๋อลืมไปมีเจ้านี่นี่เองสวัสดีชื่อชาเย็นนะเปล่าอืมอ้อนจังเลยอ้อนจังเลยนะ อุ้ย บรรยากาศจากข้างบนเต็นท์นะครับอันนี้ทางเดินได้แต่ว่าต้องระวังนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทางเดินทั่วไปแต่ถ้าอยากจะเก็บภาพมุมสูงต้องเดินขึ้นมานิดนึงแล้วก็ค่อยๆเดินตะแคงมานะนี่บรรยากาศบนเต็นท์เรา อืม สวยงาม ก็เดี๋ยวมาถ่ายทีนึงตอนเย็นๆนะครับตอนนี้พักผ่อนก่อนนิดนึงเนาะช่วงเย็นๆคงจะได้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับผัดกะเพรา ข้าวไข่เจียวหมูสับแล้วก็นี่มะละกอได้มาด้วยจากสวนเลยมะละกอสุกเนาะกินข้าวนิดดีกว่า
ไปตักมาหนึ่งคำสิแน่นๆ จุกๆ กี่บาทก็ไม่รู้ป้ายังไม่ได้เก็บ สรุปป้าคิดจานละร้อย <laughs> จานละร้อย
ร้อย
<laughs> จานละร้อยจ้าป้าบอก นั่งดูวิวเขาอย่างนี้ไป
Can we take our time? Time. I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted.
นี่เราก็จัดไฟเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้คุณป้าเขาไม่เรียกแล้วนะครับ ว่าหมูกระทะมาส่งแล้วเราสั่งหมูกระทะไปชุดละสี่ร้อยบาท แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่บรรยากาศตอนเย็นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันมืดแล้วเมื่อกี้ขึ้นไปบินโดรนนะครับ ก็เลยใช้เวลานิดนึงกว่าจะได้ถ่ายข้างล่างก็เย็นแล้วนะพระอาทิตย์มันตกแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูวิวดู อืม แล้วก็นี่เป็นเต็นท์เรานะครับแสงไฟสวยเลยสว่างจ้า
ตัวโคตรแจ่มแบบเนี้ย
อืมใช่ไหม เพราะเมื่อกี้ก่อนเข้ามานี่ไปซื้อหลอดมานะครับหลอดที่เสียบปลั๊กโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าก่อนเนี้เราใช้เป็นแบบชาร์จแบตเอา พอใช้ไปใช้มาเนี่ยแบตมันอ่อน แล้วไฟมันหรี่นะครับ ก็เลยแวะซื้อหลอดเลย เพราะเรามีปลั๊กพ่วงอยู่แล้วเนาะ ปลั๊กพ่วงเรา ยี่สิบ เมตร แล้วก็มาถึงตรงใต้ tarp เลย พอใช้ไฟโดยตรงเนี่ยมันก็จะสว่างทั้งคืนเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว แล้วเดี๋ยวเราเดินไปเอาหมูกระทะกันนะครับ ที่ป้าข้างล่าง เดี๋ยวจานไปคืนด้วยนี่ ไป อันนี้จานครับ
มีไปแค่ป่ะคุณมีเตานี่มาเลยเตาแก๊สกระป๋องปั๊บ
ได้ feel กว่านะ
เดี๋ยวกว่าจะได้กิน
เร็วไปเปล่า มันจะไม่ได้รสชาติ
อืมขอสักหน่อย เอาสักหน่อยเดี๋ยวมา อ่ะ นี่ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวระหว่างรอเตามาดูครับหมูกระทะ
นี่เราจะมารีวิวอันนี้เป็นหมูกระทะชุดสี่ร้อยที่ไร่ม่อนฟ้านะคะอันนี้มีผักเนี่ยมามีผักบุ้งมีเห็ดอะไรใช่ไหมมีหมูมีกุ้งมีตับนะมีเต้าหู้หนึ่งหลอดเลยก็มีวุ้นเส้นปูอัดลูกชิ้น
สี่ร้อย หมูแน่นๆ
นะมีพริกกระเทียมคือแบบมีอย่างนี้แล้วก็น้ำโค้กอีกขวดนึงดีนะนี่คือสี่ร้อยสำหรับราคาแบบสถานที่ท่องเที่ยวอะนะก็ถือว่าคุ้มอยู่
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มสิบแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปนอนแล้วนะครับหมูกระทะก็กินหมดเรียบร้อยแล้วครับยังไงเดี๋ยว ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน อรุณสวัสดิ์ครับตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับข้างหน้าเราก็มีหมอกเบาๆนะครับอ่ะตรงนี้จะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อ่าข้างหน้าเราก็จะมีหมอกอยู่ใกล้ๆนะครับอาจจะไม่ใกล้มากเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนไม่ได้ตกนะครับแต่ถ้าฝนตกนี่ก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวไปชมบรรยากาศมุมสูงกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าชงกาแฟกินกันนะครับ เมนูเช้านี้จะเป็นอะไรครับ
ไม่บอก
ไม่บอกนะตุ๊ปุ๊เมนูเช้านี้จะเป็นเกี๊ยวกุ้งนี่เราทำเองเลยนะ เราทำเองมาจากบ้านเลยนะนี่ซีนมาเลยนี่อย่าไปบอกใครนะ <laughs> ล้อเล่น <laughs> แล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าเนาะ เช้าๆต้องกินอะไรที่แบบอิตาเลียนผสมกับจีนเนาะ บรรยากาศที่ลานนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยผมว่าเช้าไม่ร้อนนะเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นข้างหลังเรานะครับข้างหลังจะเป็นภูเขาจะไม่ร้อนจะไปร้อนอีกทีหนึ่งก็เป็นช่วงสายๆก็อยู่ได้ยาวๆนะในตอนเช้าไม่ต้องกลัวร้อนแน่นอน ขออนุญาตกินข้าวแป๊บหนึ่ง เก็บเลยน้องอร่อยมาก สุดยอดน้องเข้ามาเก็บเตาเนาะ แหมน้องเข้ามาเก็บเตาเจ้านี้อร่อยน่าจะขอเบอร์สั่งมากินที่กรุงเทพ เดี๋ยวไปเดินเล่นดูบรรยากาศช่วงเช้านะครับของที่นี่ อันนี้ก็คือเราก็จะอยู่ชั้นบนสุดข้างหลังมันจะเป็นเชิงเขานะครับ ของเราเนี่ยก็คือชั้นสุดท้ายนะครับ ก็จะมีลงไปอีกหลายชั้นเลยนะครับ เงี้ยว ก็ข้อไหนก็ ดักนั่นเราเนี่ย มีเจ้าถิ่นนะครับ ก็มีตัวหนึ่งเจ้าแต้มนะ เจ้าแต้มเป็นหมาเนาะจะว่าไปนะครับสวนของคุณลุงคุณป้าเนี่ยเขามีการปลูกต้นไม้นะครับ หลายๆจุดเลยเป็นแบบไม้หลายๆพันธุ์นะครับ ก็มีจุดแบบนั่งเล่นนั่งถ่ายรูปนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ทั่วลานเลยเห็นไหมก็ถือว่าจัดสรรพื้นที่ได้ดีนะครับ ห้องน้ำที่นี่ก็จะมีอยู่หลายจุดเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสามที่นะครับ อันนี้ที่หนึ่งนะครับ ด้านขวาสุด แล้วก็ที่ตรงที่ป้านะครับ ตรงทางเข้าร้านของป้า แล้วก็ตรงกลางตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ทั้งหมดสามที่ จะมีพื้นที่กางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ด้านล่างแต่ไม่ล่างมากนะครับ คนก็นิยมมากางนี้บ่อยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เห็นวิวเขา นะฮะ มันจะเป็นลาน เป็นอีกจุดหนึ่งที่กางได้ครับ มองขึ้นไปก็จะเป็นแบบภูเขา สวยเหมือนกันครับ ตรงนี้เป็นวิวเขาด้านหลังนะครับ นี่มีจุดถ่ายรูปไร่ม่อนฟ้าสวนผึ้งนะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยน่ารัก นี่ต้นไม้ต้นแบบนี้ผมชอบนะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรผมว่าสวยดีนะ มุมนี้นี่ได้เลย สวยมากนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาถอยรถนะครับ เดี๋ยวรอค่อยๆเก็บเต็นท์ทีละอย่างนะครับ ที่ขึ้นของอยู่ชั้นล่างครับ ส่วนลานอยู่ชั้นบน ไปเดี๋ยวถอยรถก่อน โอเค เรียบร้อย ไปเดี๋ยวทยอยเก็บของกันครับทุกคน ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เก็บ tarp เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินที่คุณป้าคุณลุงนะครับ ที่เป็นเจ้าของนะครับ เพราะว่าเราตีบิลเอาไว้ทั้งค่าหมูกระทะค่าข้าวเมื่อเย็นยังไม่ได้จ่ายสักอย่างเลยไปเดี๋ยวไปจ่ายเงินกันนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับกันแล้ว มาครับ เท่าไหร่ครับป้าค่าข้าวค่าหมู
แต้มไปไหนแล้วล่ะ
โอ้โห ไม่อยู่หรอกป้าเลยไปไหน
เมื่อคืนก็ไปนอนเฝ้าอยู่กับหนู
ไปไหนกันคืนข้าวปลาให้ก็ไม่กิน
สวัสดีนะครับ โอ้โหกัดกัดอุ้ยน่ากลัวจังเลย
อ๋อหนูมีเพจปะ
หนูทำ YouTube แต่ว่าก็เพิ่งแค่เริ่มทำ
เออเห็นคนจะมาเที่ยวหอน้องคำนะ
ใช่
รู้ไหมว่าคนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ คนไหนคะบางแคนะ
อุ้ย ที่เดียวกันเลย
ก่อนคนบางแคทำไมมาอยู่แต่ที่ป้าเนี่ย
ถามว่ามาจากไหนบอกบางแคเออนู่นแหละคนบางแคกำลังเก็บ
เมื่อวานที่ป้าบอกก็บางแค เออทำไมมาแต่บางแคสงสัยไปยิง ad ที่บางแค ไปยิงโฆษณาที่บางแคคนเห็นเยอะ ไปไปแล้ว ไปแล้วค่ะป้านี่
ครับ
เดี๋ยวไว้มาใหม่
ไปแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วจับมือบ๊ายบายกันโอเค
แล้วค่ะป้าบายค่ะสวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะ